สวัสดีทุกคน Welcome to MacandJoy
Channel
<laughs>
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิ
อืม
วสินค้าที่เราเพิ่งซื้อมา เพราะว่าเราอ่ะจะเป็น กำลังทำตัวเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่ มันก็คือสิ่งนี้ ซื้อมา
สิ่งนี้คืออะไร
188 บาทรวมค่าส่ง
สิ่งนี้คืออะไรก่อน
สิ่งนี้คือขาตั้งกล้อง
อืม
เดี๋ยว แกะออกมาแบบสดๆ เพราะของเพิ่งมา
คัตเตอร์ไปไหนก่อน
คัตเตอร์บอกมีเพราะว่ามาถ่ายเลยปุ๊บไม่มีคัตเตอร์
ซื้อมาปุ๊บ เอามาเลยเหอะของว่างงี้อืม
ใช่ สภาพยับเยินมากกล่อง
หน้าของกล่องเป็นแบบไหน
นี่นะ Selfie Stick
อืม
Selfie Stick 1/4 นิ้ว Standard Screw
อืม
นะคะ F16 รุ่นนี้
อืม
ฟังก์ชันมีอะไรบ้าง Balance Handle Selfie Stick Detachable Phone Mount ก็ถอดออกได้ Tripod Extendable ยืดได้นะ 360 องศา Rotation แล้วก็มี Remote Control ให้ข้างหลังก็จะเขียนว่าอะไรอ่ะ ข้างหลังก็มีตัวล็อก หมุนได้ก็มีขาตั้งประมาณนั้นนะ อ่ะ เดี๋ยวมาให้ดูกันเลย
อืม แกะยากไหม
ยาก เพราะว่าไม่ได้มีคัตเตอร์ สภาพกล่องมาอย่างนี้นะ ยุ่งยิ่ง ยุ่งยิง ยุ่งยิง
อืม
เดี๋ยวเราก็จะได้ใช้ถ่ายกัน
มาแล้ว
น่ารักกรุบกริบ 188 บาท
คุ้มค่ากับราคามาก
ยังไม่ทันได้ใช้เลยรู้แล้วคุ้มค่ากับราคามาก
ก็มันถูก
นี่อย่าเพิ่ง ในซองเขามีนี่มาให้
เอ้าอะไรอ่ะคู่มือ
คู่มือการใช้เป็นภาษาอังกฤษนะ
ภาษาอังกฤษอีกด้านหนึ่ง
แล้วก็เป็นภาษาจีนข้างหลัง
อีกด้านภาษาจีน
มีรีโมท มีต้องดาวน์โหลดด้วยไหมนะ อ๋อ ไม่ต้องดาวน์โหลดแอป โอเค แค่เปิดบลูทูธ
อ่านด้านภาษาจีนดิ
เดี๋ยว เราจะเริ่มจากการ
อ่ะ
ง้างมันออกมายังไงคะ
เออนี่ไง
อ่ะ หนึ่งง้าง ดึงละ
ในคู่มือมันว่า
ใช้จริง
นี่ในคู่มือมันบอกว่าเอามือจิ้มข้างล่างอ่ะ
จิ้มอะไรอ่ะ
จิ้มปุ๊บมันก็จะกางออกมา
จิ้มไม่ได้ บอกมีอะไรให้จิ้ม มีแต่ง้าง
นี่ไง
อ๋อ นี่ไงได้แล้ว
แล้วก็
ปึ๊บ
กางพอกางเสร็จปุ๊บก็ปรับละ
โอเค
อ่าโอ้ยาวมาก
เดี๋ยวขอเทสความสูงให้ก่อนนะ
ยาวอยู่
เดี๋ยวนะ สูงมากเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ
อันนี้น่าจะถึง2 เมตรนะ
ไม่ถึง
ถึงไหม
เขาสูง 165
อ๋อโอเค
ประมาณ
ไว้
170ได้อะ
อ่ะโอเค
เออ อ่ะให้ดูปลายก่อน
แล้วก็
ปลายอันนี้มีรีโมท
เราก็ปรับอันนี้ขึ้นลงได้
เดี๋ยวนะ เอารีโมทออกก่อนอยู่ไหนวะ คุณขา
รีโมท
นักรีวิวมือใหม่
รีโมทนี่ทำอย่างนี้ อ่ะ
ข้างบนหรือข้างล่าง หรือแงะ
ก็ในรูปมันเป็นรูปเนี้ย
ในรูปมัน วืด
ในรูปมันเป็นรูปนี้อึ๊ก อ่ะ
ทำไมอะคะ มันแน่นมากเลยอะค่ะ อ๋อได้แล้วค่ะ แค่แงะ
เอาเหรอแล้วมันจะไม่หักหรอ
อ๋อ นี่มันมีเดือยตรงนี้อยู่ มันเหมือนมันแงะธรรมดาขึ้นมา นี่คือรีโมท
เอาไว้กดถ่าย แล้วก็เชื่อมกับมือถือในการเปิด
บลูทูธ
บลูทูธเหรอเออใช่บลูทูธ
นี่คือที่เกี่ยวมือถือนะคะ
แล้วก็
เฮ้ย เราว่ามันก็น่าจะใช้ได้นะ
ลองเชื่อมกับมือถือก่อนไหม ลองมือถือเขา
หมุนหมุนหมุน เออ ได้ได้
ลองมือถือเขาไหม
อ่ะ เปิดดิ เรายังไม่ได้ใส่ถ่านเลยไม่ให้หรอ
เปิดบลูทูธก่อน
มันมีถ่านมาให้หรอ
มันเป็นถ่านหรือมันเป็นชาร์จแบต
อ่ะ กดดิ เปิดยัง
เปิดแล้ว แล้วก็กดอะไร pairing state นี่เซลฟี่
เฮ้ย มันขึ้นมาเองเลย มีไฟด้วย
ขึ้นข้างล่างตรงนี้นะคะว่า
เห็นปะ
ของเซลฟี่
เซลฟี่
ก็กดตรงนี้
กดยัง
เนี่ย
จับคู่
จับคู่
เดี๋ยวกำลังจับคู่อยู่นะ รอแป๊บนึง รีวิวมือใหม่มาก โอ้โห อันนี้ไม้สูงเป็นเปรตเลย
แล้วก็หมุนติ้วติ้วมันหมุน มันไม่ จับอ่ะ จับแล้วจับแล้วจับแล้วอ่ะเชื่อมต่ออยู่อ่ะ
เอ้ยมันจับแล้ว ไปที่หน้ากล้อง สมมติว่าจะถ่าย
อ่ะสมมติจะเซลฟี่
สมมติจะเซลฟี่ เห็นหมด เอ้ย กดนะ หนึ่ง สอง เออ ได้อยู่
เห็นความรกของบ้านด้วยเนี่ย
ทีวีเองข้างหลัง เออ work นะเนี่ย
อ่ะ
work นะ
โอเค
ไหนถ้าสมมติว่าเป็นวิดีโออะ กดถ่ายวิดีโอ เออ มันถ่ายเว้ย เออ มันใช้ได้นะ 188 บาท
อ่ะ คุ้มอยู่
เออ ทำเป็นเล่นไป
คุ้มคุ้มคุ้ม
ใครจะซื้อนะ
อ่านี่ยังกดวิดีโออยู่
สำหรับแบบ เอาไปถ่าย
อ้าวแล้วอันนี้มันเป็นแบตหรือมันเป็นชาร์จแบต
อันนี้เหรอ
มันไม่ได้บอกในนี้
เดาว่าน่าจะเป็นฐานนะ เหมือนแบบ แงะตรงนี้ออกอะ เปิด น่าจะเป็นฐานข้างใน
มันบอกว่าให้กดค้าง4วิ
แน่นอน
แล้วมันจะ shutdown
เออ
ลองกดยัง
ยังเก็บก่อน
แล้วก็
อ่ะ กดค้าง1 2 3 4อ่ะ แล้วมันก็จะเป็นไฟฟ้าแบบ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  shutdown แล้ว
5 วิ5 วิไม่ใช่4 วิ
เออ นั่นแหละ
แล้วก็เอามือถือไปวางไว้ตรงนี้
เดี๋ยวนะ
อ่ะ เราเอามือถือ
เอ้ย ถอดออกได้นะคะสำหรับ เกี่ยวมือถือ
แงะ
มันยืดได้เป้าอ่ะ
สำหรับคนที่มีมือถือ
เออ
อะไรไม่รู้เยอะแยะก็
ล็อกแน่นหนาดี
ใช้ได้อยู่
แล้วก็ใส่กลับเข้าไป
เฮ้ยดีอยู่นะ
เออ188 นี่มันคุ้มว่ะ
ดีอยู่
ใส่ยังไงคะ ใส่ทางนี้เหรอ
อันนี้เป็น
อ๋อ ใส่ผิดด้านค่ะ
ใส่อันนี้เป็น balance handle เขาบอกว่ามันเป็นอย่างนี้แล้วก็ใช้วิธีนี้ในการหมุนไปหมุนมา
นี่ เลิศมาก
สำหรับ
สำหรับ 188 บาท
กล้องซ้ายกล้องขวา
ความสูงก็คือ 170 เซนติเมตรได้
แล้วก็ตรงนี้มีขั้ว
นะ
ที่เอาไปต่อกับพวก GoPro กล้องแล้วก็อื่นๆแบต
ขั้วนี้นะ
ไอ้นี่ก็ได้
ขั้วนี้ ลุงลังเกิน อู้
ไอ้ขั้วนี้นะคะก็คือเอาไว้ต่อกับ GoPro ต่อกับกล้องต่อกับพวก แฟลชอะไรพวกเนี้ย ไฟ สำหรับไลฟ์สด
อ๋อ มันต้องดึงทางนี้
นู่นนี่
แล้วตั้ง เอ๊ะ
ใช้ได้อยู่ดีงาม
เออ
โอเค
ลุงลังเกิน อันเนี้ย ลุงลังเกิน
มันน่ารักของมันต้องมีเนาะผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
ไป อ่ะ สำหรับยูทูบเบอร์มือใหม่อย่างเราที่งบน้อยต้นทุนน้อย เราก็จะมาลอง
โอเค
เดี๋ยวเราจะลองใช้อันนี้ในคลิปถัดไป ยังไงใครสนใจไปตามได้ในออนไลน์ทั่วไป อุ้ย
น้ำหนักเป็นไงเบาไหม
เบาหยง
เบาอยู่ ก็
นี่ เมื่อกี้อะ โห
สวยงามเหมาะกับ ราคา
เมื่อกี้พอง้างใช่ป่ะ ตอนเก็บมันดูแบบฉันชอบอะ
แล้วก็หนีบนิ้ว
เออ ระวังนะ ก็เดี๋ยวพอ
จะทิ่มหน้าเขาแล้ว พอก่อน
โอเค
โอเค
ตอนมันเก็บมันมาทางอย่างนี้หรือว่ามาอย่างนี้
แบบนี้เมื่อกี้ในนี้มันบอกว่าให้เก็บเป็นแนวนี้แนวราบ
อ่ะ โอเค อ๋อ อันนี้ทับอย่างนี้นะคะ
อ่ะ
มันเก็บอย่างนี้ มันสุดได้ก่อนนี้ปะ
ก็ในนี้มันราบลงไปเลยอ่ะ เนี่ย ในรูปมันราบลงไปเลย
มันเหมือนจะหัก ไม่ได้ มันมีเดือยล็อกอยู่ จะลาบอะไรล่ะ
ก็ในเนี่ยดู
นี่มันได้แค่นี้
อ่ะเทียบรูปสิ เทียบรูป
ได้แค่นี้ค่ะ
เทียบรูป เห็นไหม
ไม่ได้อ่ะ เธอมันได้แค่นี้นะ
เธอแต่ว่าในรูปอะมันเป็นแบบนี้ ก็คือมันลาบเข้าไปเลย
อืม ไม่เป็นไร
อันนี้ก็ยังต้องงงๆอยู่ เดี๋ยวต้องขอเวลาทบทวนก่อนว่ายังไง
ไม่ได้ เดี๋ยวหัก
งั้นก็ไม่ต้องไปฝืนมันหรอกก็อย่างนี้ก็ได้
อืม โอเค คุ้มอยู่188หาซื้อกันได้
อืม
บอกรุ่นไปแล้ว
อืม
รุ่นไหนนะ
F16
Selfie Stick 1/4 นิ้ว Standard Screw F16
อืม
มีหน้าตาแบบนี้
อืม
เห็นบอก หนึ่งสอง เดี๋ยวทำหน้าปกก่อน หนึ่งสอง
<laughs> อะไรคือหน้าปก
thumbnail ไง
พอแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไป